สวัสดีครับ พบกับผมนาย Heyha อารมณ์ดี มาพร้อมกับข่าวเช้า ข่าวคาว ข่าวด่วน ข่าวดี ข่าวดัง ทุกข่าวทันเหตุการณ์รอบด้าน กับสถานีข่าว Heyha Asean.com เช้าข่าวด่วนอีกแล้วครับ
สำหรับข่าวนี้ต้องมาติดตามกันนะครับ แอนทองประสมเผยนะครับ แอนทองประสมได้ออกมาเปิดเผยโรคเลื่อนงานแต่ง เรียกว่าคบกันมานานหลายสิบปี แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ยอมแต่งงานกันสักที ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนก็ตามลุ้นตามเชียร์สำหรับคู่สาวสำหรับคู่ของสาวแอนทองประสม กับหวานใจหนุ่มเอธินพันธ์ตันตินิรันดร์ ซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าให้ฟังว่า ความคืบหน้างานแต่งก็สบายๆอยู่ ไม่ได้เร่งรัดอะไร เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้า พี่จะบอกเองค่ะ เพราะตอนนี้เขาทำงานหนักทำอพาร์ตเมนต์ก็มีธุรกิจที่ต้องต่อเติม งานแต่งเลยต้องรอไปอีกแป๊บหนึ่ง แต่ก็จะพยายามรีบ ส่วนฤกษ์ก็ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ เอาเป็นฤกษ์สะดวกที่เราว่างก็แล้วกันนะคะน้องแอนทองประสมก็ยืนยันมาอย่างนั้น เรียกว่าตอนนี้ก็อยู่ในสภาวะโลกเลื่อนนะครับของงานแต่งนะครับ ต้องติดตามกันดูว่าจะมีข่าวดีอีกสักเมื่อไหร่